หวังว่าสุกิจจะได้อยู่ห้องสามทับหนึ่งนะคะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
เรียบร้อยละตั้งใจเรียนนะลูก เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อน
เรื่องตรีโกณมิตินะคะ
ขออนุญาตค่ะ อ่าวันนี้มีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่ค่ะคุณครู
อ่าเดี๋ยววันนี้มีนักเรียนใหม่นะคะ มาเรียนกับเราเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุกิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อเกตครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวสุกิตไปนั่งกับเพื่อนตรงนั้นนะคะลูก
ได้ข่าวว่าที่ย้ายมาเพราะถูกครูจับได้ว่าโกงข้อสอบและชอบขโมยของด้วยนะ
จริงปะบ้านเขารวยไม่ใช่หรอ
ก็สงสัยเขาขาดความอบอุ่น เห็นพ่อแม่เขาไม่ค่อยสนใจ
การแข่งขันงานวิชาการเพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา
เก่งนี่
มาเจอแกรอบชิงจริงๆด้วย
พร้อมยัง
เก้าสิบหกครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้สุกิตแต้มอยู่ที่สามร้อยสี่สิบหกแต้มนะคะขึ้นนำอภิชยดาอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ
เจ๋งนี่
อะไร
อ่ะเดี๋ยวเราไม่แฉแกหรอก
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ
ตอนนี้แต้มในถุงหมดแล้วนะคะ และอภิชยดาเหลือเบี้ยทั้งหมดแปดตัวด้วยกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าอภิชยดาจะทำแต้มได้มากกว่าสามสิบหกแต้มหรือเปล่า
สี่สิบสองแต้มค่ะ
ถือเป็นอันสิ้นสุดเกมแล้วนะคะ ผู้ชนะการแข่งขันต่อสมการ เอ แมท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นปีนี้คือ เด็กหญิงอภิชยดาพวงแก้วจากห้องสามทับหนึ่งค่ะ และนักเรียนทั้งสองคนนี้นะคะ ทั้งอภิชยดาและสุกิจจะได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ในระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
สิ่งที่แกทำอ่ะมันไม่เนียนเลยนะ
หมายความว่าไง
ก็ตอนที่แข่ง อี แมท อ่ะมุกตื้นๆ ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะอาจจะฟ้องผอไปแล้วก็ได้ใครจะไปรู้แล้วเรื่องแม่แกอ่ะอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะ
แล้วแกต้องการอะไร
ก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกแค่คิดว่าแกยังไม่เนียนพอ
แล้วแกเนียนมากเหรอ
ไม่รู้สิลองดูไหม
อืม
แบบนี้สิที่เขาเรียกว่าเนียน
ของฝากค่ะท่านผอ หวังว่าสุกิจจะไม่ได้ย้ายโรงเรียนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ผอ.จะคิดว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ แต่หากมีรอบหน้าผอ.คงช่วยไม่ได้แล้วนะคะ
ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติของแม่แกเลยเนาะ
อืม
เมื่อไหร่แกจะเลิกทำตัวมีปัญหาสักที ย้ายโรงเรียนมากี่รอบแล้ว
ขอโทษครับแม่
จะมีสอบกลางภาคไปติวไหม เก่งนี่
ขอบใจ เอางี้เลยเหรอ
เฮ้ยได้ข้อสอบมาแล้ว
เธอเข้าไปทำอะไรกัน ไหนมาดูซิ ตามไปพวกคุณที่ห้องด้วยนะ พวกเธอสองคนรู้ใช่ไหม ว่าสิ่งที่พวกเธอสองคนทำเนี่ยมันผิด
แล้วครูมิวที่รับสินบนส่งข้อสอบให้เพื่อนผมล่ะครับ ครูคิดว่ามันถูกแล้วเหรอครับ
สิ่งที่เธอเห็นน่ะ อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ แต่ถ้าครูมิ้วโกงจริง ๆ เธอก็ไม่ควรจะเอาเป็นแบบอย่าง เธอรู้ใช่ไหมว่าการโกงเป็นสิ่งที่ผิด
ครับ
พฤติกรรมโกง ทุจริต ติดสินบน เป็นพฤติกรรมที่เธอไม่ควรทำ เพราะมันจะติดตัวเธอไปถึงจนโต ครูอยากให้เธอน่ะ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ทำตัวเองให้มีคุณค่า เธอลองเอาคำพูดของครูไปคิดนะ ว่าสิ่งที่เธอทำอยู่ทุกวันเนี้ย เธอทำถูกต้องหรือไม่
แต่ที่ครูระดาบอก คนอื่นเขาโกงเราไม่เห็นต้องทำเหมือนเขาเลย
การทุจริตมันเกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้าม บางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราทำเราแค่คิดว่ามันสนุก
งั้นเรามาเปลี่ยนเป็นคนใหม่กันนะ เราก็เบื่อเหมือนกัน เบื่อที่จะย้ายโรงเรียนไปเรื่อยๆแล้ว
ทำอะไรอ่ะ ส่งมือมา
สวัสดีค่ะ หวังว่าโรงเรียนของเราจะได้ไปต่อระดับภาคนะคะ นี่เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะ
แข่งเสร็จสักที
อืม
เฮ้ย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 แล้วก็
อะไรอ่ะ
ผลการแข่งขันออกแล้วพวกเธอได้ที่หนึ่งด้วย
แล้วพวกแกก็ได้ไปต่อระดับภาคด้วยนะ
แกไม่ดีใจเหรอ
แกว่ามันได้จากความสามารถของพวกเราจริงเหรอ
มันก็ต้องมาจากความสามารถของพวกเธอสิ
เราต้องเชื่อว่าเด็กทุกคนมีความเก่ง เราอย่าดูถูกความสามารถของพวกเขา ให้พวกเขาได้ลองทำด้วยตัวของเขาเองนะครับ
ด้วยผลการเรียนและความสามารถของน้อง สามารถเข้าเรียนห้องสามทับหนึ่งได้สบายเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ น้องสุกิจยังมีพฤติกรรมที่ดี และยังรักษาผลการเรียนไว้ได้ดีค่ะ
อันนี้เอกสารครูฝากไปให้คุณระดาด้วยนะคะ
ครูยินดีกับพวกเธอด้วยนะ เก่งมากลูก
ผอภูมิใจในตัวพวกเธอนะ